สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับชิวกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาเปิดการ์ด Magic the Gathering Strixhaven School of Mages กันนะครับ
อ่าโอเคมาส่งมาทางนี้เลยเดี๋ยวป้าเปิดให้ก่อนอ่าโอเค ต้องให้ชิวๆเปิดบ้างอะเผื่อจะได้การ์ดดีๆเขาว่างป้าเปิดเองนี่ไม่เคยได้อะไรดีๆ
เหรอ
<laughs> เออ ให้ชิวๆเปิดยังแบบว่า มีโอกาสได้การ์ดดีหน่อยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่ารอบนี้จะได้ ดีหรือไม่ดีนะ โอเค แป๊บนึง
ครับ
อืม อืม
มาดูกันครับ
อืม
มีการอ่านไหมครับ
นู่นไงการ์ดหลังสุดเลย
อ๋อ ทำไมมันกลับด้านล่ะครับ
ไม่รู้สิ
อ๋อนี่
อืมการ์ด art ก่อนเลย
การ์ด art นี่ครับ
อืม
แต่มัน
โอ้ยการ์ด art มีลายเซ็นด้วยนะเนี่ยโอ้ยยาเออ
ใช่เหรอ
สวยสวยสวยโอเคโอเค
เฮ้ยมีลายเซ็นจริงด้วย
เออ
ต้องลองไปเช็คดูครับ
แต่การ์ด art ไม่มีราคา
ต่อมาครับ มันกลับด้านกันไม่เป็นไรเดี๋ยวชิวจะไม่ให้ทุกคนเห็นนะครับ
เออ
เหมือนจะเป็นกวางฟินิกซ์อะไรไม่รู้
อืมโอเคโอเคอ่ะ
นี่แต่ว่า หลังการเขาสวยดีนะ
อืมเอ๊ะอันนี้การ์ดโทเค็นมั้งเนี่ยไม่รู้สิอ่ะ
เหรอครับทำไมมันอยู่อันแรกอันเนี่ย
ไม่รู้อ่ะเอามาก่อนก็ได้
ครับ token creature
เออใช่การ์ดโทเค็นจริงด้วยโอเค
การ์ดต่อไปนะครับ ทำไมการ์ด land มาอยู่ตรงนี้เอาว่า การ์ด land ชิวจะสลับไปไว้ข้างหลังแทนนะครับ
อืม
กบยักษ์ครับ
อืมโอเคโอเคกบยักษ์นะ อ่าโอเค
เมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรแวบๆ
ใช่เหรอเห็นอะไรแวบๆด้วยเหรอ
อันนี้การันตีฟอยล์ไหมครับ
ไม่รู้เหมือนกันน่ะ เอออันนี้ปาไม่รู้เลย
ผู้ควบคุมเวทครับ
อืมผู้ครอบคุมเวทนะ
ครับ
ควบคุมเวท
ควบคุมเวท
เออโอเคโอเคอ่ะต่อเลย
พีคจัด
อืม โอเคลูกต่อเลย
เหมือนจะเป็น Snow Fox หรือ เปล่า
Snow Fox อืม อะไรอะ Tomb Shredder ไม่รู้อะไรอ่ะ
คล้ายๆจิ้งจอกหิมะ
เออเป็นลูฟโอเคต่อเลยลูก
คนกำลังจะปีนหน้าผา
คงกำลังจะปีนหน้าผาด้วยนะ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ว้าว เจ้าช้างใจเย็น
ช้างใจแอนเหรอ อ่าโอเคโอเค
โอ้โห การ์ดดีๆเริ่มออกแล้วครับ
อืมอันนี้คือ uncommon ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคมาจัดไป ต่อเลย
เอ้ยคนนี้เขารังแกอ่ะ
อืม โดนรังแกเหรอ อืมโอเคโอเคอ่ะ
ปีศาจโดนปลุกให้ตื่นแล้วครับ
ปีศาจกระปุกให้ตื่นเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้เป็น rare แล้วนะ rare ออกแล้ว
เฮ้ย
โอเคโอเคไหน
ป้า วันนี้ดวงมากับชิวอ่ะ
ไหน เฮ้ยโอ้โหย
เฮ้ย
โอ้โหยอะฟอยปะเนี่ย
ไม่ใช่ฟอยครับ แต่ขายได้ราคาเยอะนะ
เฮ้ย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  โอ้ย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 จิว สุดยอดสุดยอดโอ้โหยอันนี้สุดยอดมากโอเคโอเคต่อเลยขอดูหน่อยขอดูหน่อย
แล้วก็ เปิดไปเอกเป็น foil common ครับ
อืม โอเคอันนี้คือ foil common ใช่ไหม
ครับ
โอเค foil common ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วก็ Plains ครับ
ยายา เฮ้ย ใบเมื่อกี้ไหนเอามาโชว์ดิ
ใบ50 ดอลใช่ไหมครับ
ประมาณ 49.99 นะในเว็บ CKD นะใน Card Kingdom นะ
นี่ครับ
โอ้โหย
อุ้ ย
โอ้โหย ดวงจะมามันก็มาเว้ยเฮ้ยโอเค
รวยเลย
พูดอะไรไม่ถูกเลย
เย้ ได้การ์ดแผงกับเขาเลยครับ
อันนี้คือตั้งแต่ที่ได้มานี่อันนี้
แบบ 30 ดอลลาร์ up แล้วครับ
อันนี้คือ50 ดอลนะประมาณนะ 49.99 นะโอเคโอเคปิดคลิปเลยปิดคลิปด้วยความยินดีหน่อย
ใช่ครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ดวงดีมาก ใครถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
อ่า
ขอบคุณครับ
ครับ